เมื่อกี้เห็นว่า แม่เกือบล้มเลย อุ้ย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 เลยอะ จับแทบไม่ทันเลย <coughs> อุ้ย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  เจ็บไหมหัวโขกอะ แม่จับแทบไม่ทันเมื่อกี้แม่เกือบล้มจริงอย่าไปทำแพ้ไม่เอาเจ็บลูก จับแทบไม่ทันเลย โอ้ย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  โอ้ย โอ้ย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  โอ้ยโอ้ย เฮ้ยเฮ้ยโอ้ โอ้โอ้ โอ้ย เฮ้ย เหนื่อยไหม โอ้ย แฮวลื่นนะ นั่นนะหัวโขกหัวโขกเดี๋ยวหัวโขก แฮวเดี๋ยวหัวโขกลูก ลื่นขี้แม่ ลุกขึ้น ลื่นขี้แม่เลยเอาเอาขาฉีกเอาเอา หัวล่ออะไร แฮวโอ้โอ้